สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบอสอนสตอรี่ครับ เหตุการณ์ระทึกตอนนี้นะครับ ระหว่างที่เราทำงานช่วยลุงอยู่นะครับ เกิดความมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ พระจันทร์ทรงกลดนะครับ อยู่บริเวณ ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เอฟ ซี นะครับ คือสวยมากเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ความมหัศจรรย์นะครับ ที่ลานองค์ปู่นะครับ สวยมาก
จ้าอีหยังกับเพิ่งกันนี่ก็เลย
สี่ก็กำลังนะครับพระจันทร์ทรงกลดนะครับ อยู่ เหนือเศียรองค์ปู่นะครับสี่ครับ
เออ
ก็เดี๋ยว
แล้วมันบอกมันจะส่งคนมา
เพื่อส่งคน
นะจะมาเดี๋ยวนะ
นี่นะฮะ
ผมไม่ได้คิดมาส่งส่งคนเดี๋ยวผมไกลก่อนแล้ว
เอฟ ซี ครับ
พี่ทีพี่ทีพี่ทีเดี๋ยวผมพาไปถ่ายที่หนึ่งมานี่ที่นี่จะสวยเลยพี่นะมานี่มานี่ขึ้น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 มานี่ มานี่ผมจะพาถ่ายดูดู นี่ไง โอ้ยมีคนมานอนถ่ายก่อนแล้ว
การทรงกลดนะครับพี่น้อง ครับ
นี่
นี่พี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง
โห
นี่ครับพระจันทร์ทรงกลดนะครับอยู่
เฮ้ยพี่น้องนี่เอา
นี่ครับ เอฟ ซีทางบ้านนะครับ
จัดไป นี่
สวยงามมากครับพี่น้อง
โอเคบอ อู้ยพี่น้องเขามาเห็นภาพจริงๆนะเป็นเจ็ดสีนะล้อมรอบเลยนะเหมือนลุงกินน้ำเลยนะ
มันมีสามวงนะพี่นะครับ เห็นไหมครับ อยู่เหนือเสียงของปู่แล้วก็เหนืออยู่เหนือนี่ครับ
เนอะ
ใบสีนะพี่ครับนี่ครับ นะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดวงนะพี่นับดี
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
เจ็ดสี
เจ็ดสีเลยเหมือนลุงกินน้ำเลยอะ
เจ็ดสี่ครับ
มันลูกกินน้ำ
ดูไปใกล้เลย ปึ๊บเข้าไป
ไหนซูมแล้วมันจะ
สวยมาก
นี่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 
เห็นไหม
ค่อยซูมได้เลย
พระจันทร์ทรงกลด
โอ้ยของค่อยซูมไม่ได้ไม่เห็น
ค่อย
เออ
ไม่เห็นสีอ่ะ
ดูนะครับ
ซูมแตกเลย
ซูมแล้วแตกเลยนะ
เออแตกเลยอ่ะ
นี่ครับสี่ครับซูมใกล้ๆเห็นไหม
เอาเราก็ทุบอะไรอีกแบบนี้
ใช้เอสครับเอส
อ๋อ
นี่ครับสี่ครับ
อุ้ยเห็นสร้อยข้อมือพี่นาทีเต็มๆเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้โห ซูมเห็นสร้อยข้อมือเลยนะ
กระแหวน
คือคิดอะไรเปล่า
โอ้โห
นี่ครับเห็นครับ
ยืมไปทำนะ
ซูมซูมผิดที่เปล่า
เอฟซีครับโอ้โห
เอฟ ซีดูครับว่ากี่สีนะครับผมว่ามีเจ็ดสีนะ
มันหุบไม่ได้เออ
เจ็ดสีครับเจ็ดสีเหมือนกับสีรุ้ง
โอ้โห
อันนี้ยิ่งใหญ่เลย
มา
กลัวเพื่อนเลย
เออต้องหาหมอนแล้วนะเนาะ
ต่ำกว่านี้หน่อยครับพี่ครับ
ครับผม
ต่ำกว่านี้หน่อย
ดูที่เนี่ยเขาถ่ายกันเนี่ยนะต้องหาหมอนมาถ่ายแล้วนะนอนถ่าย
ถ่ายรูปแล้วนะเนี่ย
ถ่าย
ดูดี
นะเป็นอ่าพระจันทร์ทรงกลดนะครับ แล้วก็มีอ่าอ่าเงาของอะไรนะให้เป็นสายรุ้ง
เน้นถ่ายแต่ละคน
สวยมากครับ เอฟ ซี ครับ โห ดู
ก็เห็น
สุดยอด วันนี้ ตอนแรกนี่คือกะว่าจะรีบกลับไปพักแล้วนะ เอฟ ซี แต่ว่าโอ้เงยหน้าขึ้นอีกทีเป็นแบบนี้ครับ เอฟ ซี โอ้โห โห ดูเหล่ายูทูบเบอร์เรานะฮะตอนนี้ โห ดูครับอื้อหือยูทูบเบอร์เรานะครับ แตกตื่นนะครับ โอ้โห อือหือนั่น
ทำงานยังไม่ตั้งใจขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
ยังไงวะ
ฮะ
ตั้งใจเกิน
โอ้โห
ทำงานขนาดนี้รุ่งแน่นอน
อืม ภาพนี้ต้องขยาย
ใกล้เคียงกัน
เอฟ ซี ครับ สวยมาก สวยจริงๆครับ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ ช่วงคืน แสงน้อยนะครับ เอฟ ซี เปิดแฟลชก็ไม่เห็นเนาะนี่นะครับ เอฟ ซี ภาพอาจจะแตกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ S นะ ถ้า S นี่อาจจะซูมถึงดวงจันทร์ได้นะ
ไลฟ์เสร็จแล้วกลับบ้านไปแล้วตามหาพอหาจิโก
สวยครับ เอฟ ซี ทางบ้าน ก็นี่ครับบรรยากาศที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี นี่
อ๋อแต่ฉัน
อย่าตื่นสายนะครับ ก็ก็ตอนเช้ามี
อ๋อแต่คือเปิดมาอาบน้ำเย็นเป็นอาบได้
ตักบาตรตอนเช้าแล้วองค์ปู่
ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
จะสระผมได้ผมมันจะเรียนอยู่
ตีห้าก็ทันครับ อาบน้ำเป็นชั่วโมงเลยเหรอครับ
บอกมาถึงต้องน้ำเย็นมันอาบได้
อ๋อ พอทันอยู่ แต่กี่ชั่วโมงครับต่อครั้ง อ๋อ ต้องปู
เดี๋ยวดูนะ เอฟ ซี
ต้องบู๊ต้องปูใช่ไหม
ตอนนี้ก็ใกล้จะห้าทุ่มแล้วนะครับเอฟซี
คิดตื่นตีสี่ทันนะแต่งหน้าสองชั่วโมง
ใกล้ห้าทุ่มแล้ว
ทำบุญใส่บาตรแค่ไม่ถึงห้านาที
อ๋อพี่ต้อมสาคร
เราก็เรียกพี่ต้อมสาคร
ผมนึกว่า ผมผมนึกว่าเจ้าเมื่อแล้ว ไม่ได้กลับประเทศสิ
บรรยากาศ
หลังเฮือนลุงจิมก็มีร้านกลางอยู่ เรียบร้อยแล้วบ่ครับผม พี่ต้อม
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ฝาก ที พี Coffee ที พี Coco เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ เอฟ ซี นะครับ พรุ่งนี้ใครตื่นเช้านะมาใส่บาตรนะครับนะ